เจ้าอ้วน <laughs> เอ้ยเจ้าอ้วนเอ้ย เจอยัง โอ้ยแย่งนมกัน ละหนึ่งละเดิดเลยโอ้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 ตายแล้ว กาก้าเอ้ย ลูกแย่งนมกันดูแล้วน่ะฮะ ไม่มีนมให้ลูกกินแล้ว ตัวเล็กนิดเดียวไปเอาลูกเข้ามาเลี้ยงอีกสองตัว ฮะ ไง ฮะ เอาลูกเข้ามาเลี้ยงอีกสองตัวเป็นไงลูกฮะ เป็นไงทีนี้ ลูกแย่ง แย่งกันกินนมเนี่ยเห็นไหมไม่มีนมให้ลูกกินเนี่ย ตายแล้ว ไอ้เต้าอ้วนเต้าอ้วนแย่งได้ยัง เต้าอ้วนแย่งได้ยังเต้าอ้วน หืม แย่งไม่ได้แล้ว ต้องรอรอบใหม่แล้วเนี่ย ไอ้เต้าอ้วนต้องรอรอบใหม่แล้ว กาก้ามีนมน้อยนมไม่พอกิน นมแค่สองสามเต้าเอง แล้วก็เอาลูกเขามาเลี้ยงอีก เฮ้ยมันไม่ใช่นะ ไม่ใช่นม ไม่ใช่นมแล้วนะจะมาหา ไม่ใช่นมนะเนี่ยไปให้ลูก เฮ้ย ใช่นมอ่ะไม่ใช่นมนะนะรู้ไหม ไอ้เต้าอ้วนไปนอนก่อนเออ ไปนอนก่อนเลยลูกเดี๋ยวรอรอบต่อไป โอ้ย นะไอ้เต้าอ้วนเดี๋ยวรอรอบต่อไปลูกเดี๋ยวรอรอบต่อไปนะ รอบนี้ให้น้องๆเขากินก่อนลูก ไม่พอกินไม่พอกิน เดี๋ยวเดี๋ยวรอบต่อไปนะลูกนะน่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 ะไอ้เต้าอ้วนเอา ถ้าไม่งั้นก็แย่งเอา เออนั่นแหละเจอแล้ว กาก้าเป็นไงฮะ เป็นไง ลูกเรามีสี่ไปเอาของเข้ามาอีกสอง ตัวสีขาว หวงมาก